สวัสดีครับ วันนี้ Freedom World เรามากันที่วัดบ้านไร่นะครับ หรืออีกชื่อนึงก็คือวัดหลวงพ่อคูณนะครับ ตั้งอยู่ในตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ หลายคนนะครับคงจะรู้จักหลวงพ่อคูณเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งนะครับว่าคูณปริสุทโธนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ขับเข้ามาในวัดนะครับ ช้างตัวใหญ่มากครับ และเราก็เดินเข้ามาตรงจุดทางเข้านะครับ ก่อนจะเข้าวัดนั่นเองนะครับ นี่ครับก็จะมีการสแกนนิ้ววัดอุณหภูมิก่อนนะครับ บอกสถานที่ต่างๆนะครับ ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนบ้างนะครับ จะมีแผนที่ให้เราดูนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นพอเดินเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการบริจาคทานต่างๆนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วก็จะเข้าไปไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับผม ก็จะมีการ ติดทองนะครับ ติดทองแล้วก็ขอพรนะครับผม ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผม
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงหายไปเดี๋ยวนะสัตตุสัพพพุทธาภาเวนะสัพพ
บรรยากาศดีมากครับวันนั้นนะครับ ฝนไม่ตกครับโชคดีมากเลยครับ เพราะว่าก่อนจะมานี่คือฝนตกหนักมากนะครับ แต่วันนี้ก็คือ ร่มเย็นดีครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ยังไงนะครับ เรามาทำความรู้จัก สิบ ข้อของวัดนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ ก่อตั้งเมื่อรัชกาลที่ห้านะครับ ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่เป็นอย่างมากครับ โดยต่อมานะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ก็ได้ขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ได้พัฒนาวัดให้ดียิ่งขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเดินวนสักรอบแล้วกัน สวยงามมาก ซูม โอ้ ข้อที่สองนะครับผมก็คือ มีชื่อเสียงโด่งดังเนื่องจากหลวงพ่อคูณปริสุทโธเนี่ยครับเป็นพระเกจิที่ชื่อดังและมีความเคารพศรัทธามากมายทั่วประเทศเลยนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับเป็นชาวบ้านที่เข้าถึงมวลชนทุกระดับชั้นเลยครับ ตั้งแต่พระเจ้าแผ่นดินนักการเมืองจนถึงประชาชนทั่วไปนะครับ โดยท่านมีเมตตามหานิยมนะครับ มีวิธีการสั่งสอนที่ตรงไปตรงมาง่ายแก่การเข้าใจนะครับ จากความศรัทธาเลื่อมใสในตัวของหลวงพ่อคูณเนี่ยมากมายมหาศาลเช่นนั้นจึงทำให้วัดแห่งนี้นะครับเป็นที่รู้จักกันทั่วไปเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในช่วงชั้นบาดาลนะครับ ก็คือลงมาในใต้ดินนั่นเองนะครับผมบรรยากาศดูวิบวับสวยงามมากครับผมโอ้โหอลังการมากครับผม นี่ก็จะเป็นของชำร่วยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปชั้นบนนะครับผม ข้อที่สามนะครับภายในวัดนะครับมีสิ่งปลูกสร้างสำคัญหลายอาคารเลยทีเดียวครับได้แก่พระอุโบสถครับพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณนะครับหอแก้วหอระฆังอาคารประชาสัมพันธ์และก็ศูนย์โอท็อปนะครับและก็หอสำคัญอีกอย่างนึงคือหอเทพวิทยาคมครับเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษาเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่สี่นะครับหอเทพวิทยาคมเนี่ยอุทยานธรรมกลางบึงสถานที่ที่โดดเด่นที่สุดในวัดแห่งนี้นะครับยังเป็นอุทยานกลางบึงที่ขนาดใหญ่มากของวัดเลยนะครับ และก็สร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับถือเป็นจุดเด่นสำคัญของวัดเลยนะครับลักษณะเด่นก็คือจะเป็นประติมากรรมของช้างนะครับมีอาคารสูงประมาณห้าชั้นนะครับแล้วก็มีชั้นใต้ดินด้วยนะครับแล้วก็ชั้นดาดฟ้านะครับหอเทพวิทยาคมนะครับเป็นพุทธสถานในนิกายเถรวาทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย ส่วนข้อที่ห้านะครับแนวคิดการออกแบบหอเทพวิทยาคมนะครับออกแบบให้เห็นเป็นมหาวิหารแห่งพระไตรปิฎกนะครับเป็นดินแดนที่รวบรวมพุทธประวัติพระวินัยและพระธรรมของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่แสดงให้ผู้คนได้รับรู้นะครับคนเข้ามาก็ได้รู้นะครับว่ามีประวัติยังไงกันบ้างนะครับ ข้อที่หกนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับมีทั้งหมดห้าชั้นนะครับชั้นแรกก็คือชั้นใต้ดินนะครับที่เราเพิ่งลุยไปเมื่อกี้ก็คือชั้นบาดาลนะครับเป็นบาดาลอันศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความหมายอันเป็นมงคลแล้วก็มีความเชื่อนะครับชั้นที่หนึ่งนะครับต่อมาก็คือจัดภาพพุทธประวัตินะครับแล้วก็ความศรัทธาของประชาชนนะครับที่มีต่อพุทธศาสนานะครับชั้นที่สองนะครับก็คือการจัดแสดงพระวินัยปิฎกนิทรรศการพระราชาผู้ทรงธรรมและห้องโถงแห่งธรรมนะครับ ชั้นที่สามนะครับการจัดแสดงเรื่องราวของพระธรรมปิฎกพระธรรมขันธ์ส่วนชั้นสุดท้ายนะครับก็คือชั้นดาดฟ้านะครับจัดแสดงรูปปั้นหลวงพ่อคูณและสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ส่วนข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้านะครับจะเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณนะครับที่เราถ่ายมาตอนเริ่มแรกนั่นเองนะครับจะเกี่ยวกับการนำเสนอเรื่องราวชีวประวัติของหลวงพ่อคูณนะครับแล้วก็จะเกี่ยวกับการออกธุดงค์ของหลวงพ่อคูณนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับอย่างไงนะครับมาถึงนี่เราก็ต้องมาเสี่ยงเซียมซีซะหน่อยนะครับว่าเราจะได้โชคได้ลาภอะไรไหมนะครับแต่ประเด็นก็คือ เอ่อมันได้หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ คือก็ค่อนข้างแย่หน่อยนะครับเพราะว่าจะเกี่ยวกับครอบครัวนะครับอาจจะไม่สบายไม่อาจจะมีมารผจญนะครับเราก็ต้องพึ่งศาสนาให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนข้อสิบข้อสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นเรื่องง่ายมากครับการมาวัดนี้นะครับถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับไงเราเปิดแมปแล้วก็ค้นหาดูนี่น่าจะเจอแน่นอนครับผม และตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาชั้นดาดฟ้าแล้วครับมาตรงที่เป็นรูปปั้นของหลวงพ่อคูณแล้วครับแล้วก็สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ยกมือไหว้ขอพรอีกนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเสียงนะครับ เสียงสวดนะครับ เราก็จะภาวนาแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Freedom World ด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ยังไงเจอกันนะครับ บ๊ายบาย คลิปหน้ามีอะไรให้ดูนี่ ค่อยมาตามดูกันอีกนะ